กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดจอรอเทรดนะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกกันหน่อยเชื่อว่าหลายคนรอฟังการวิเคราะห์นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการประชุม โอเปก Plus ในรอบล่าสุด เดี๋ยวคุยกันเลยกับคุณกิตพลกิติอำพนค่ะ หัวหน้าทีมการค้าอนุพันธ์จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนอยู่ในสายแล้วนะคะ คุณกิตพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณศรีนาถครับ
คำถามแรกคงอยากให้ recap ให้ฟังหน่อยค่ะ การประชุม โอเปก Plus ในรอบล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆราคาน้ำมันถึงปรับตัวลงอีกล่ะคะ
ได้เลยครับ ก็เป็นอีกคืนที่น่าตื่นเต้นสำหรับตลาดน้ำมันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยไม่ได้ขยับออกจากกรอบตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะ
เบรนท์นั้นนิ่งอยู่ในกรอบที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบสี่ เหรียญมาตลอดทั้งอาทิตย์ เพราะว่ารอผลการประชุมเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากระดับตลาดเนี่ยก่อนที่จะร่วมเข้าประชุมเนี่ยเราคาดว่าตลาด expect ว่ากลุ่ม โอเปก และพันธมิตรจะลดกำลังการผลิตที่ประมาณ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับเลยนิ่งได้อยู่ในกรอบเมื่อกี้นี้ที่ให้ไว้
อืม
แต่พอเริ่มประชุมจริงแล้วนะครับเนี่ยคุณสนีนาถ เริ่มไปได้แค่ สิบห้า นาทีเนี่ยก็มีข่าวลือว่า โอเปก จะพยายามลดกำลังการผลิตให้ได้มากถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ทำให้ราคาเนี่ยดีดขึ้นไปแตะ
ค่ะ
สามสิบหก เหรียญหรือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบหนึ่งเดือนนับตั้งแต่เกิดสงครามราคาขึ้นมาเลย
อืม
แต่สุดท้ายราคาก็อยู่ได้ไม่นานนะครับก็ลงมาอย่างที่คุณสินีนาถบอกนะครับโดนเทขายลงมาเรื่อยๆเพราะว่าข้อสรุปของกลุ่ม โอเปก นั้นคือจะทำการลดการผลิตเพียงแค่ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันก็ทำให้เกิดการ sell on fact เกิดขึ้นนะครับ โดยการลด สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยยังมีรายละเอียดเพิ่มอีกนั่นก็คือจะเป็นครั้งแรกที่กลุ่ม โอเปก ทำการลดการผลิตเป็นขั้นบันไดนะครับ
ค่ะ
โดยสองเดือนแรกก่อนเนี่ยเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยจะทำการลดที่ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันอย่างที่ได้เรียนไป
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นจะค่อยๆลดปริมาณที่ลดการผลิตลงเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปเพื่อที่จะได้สอดคล้องกับการใช้น้ำมันที่อาจจะกลับมาใหม่นะครับหลังจากจบช่วงล็อกดาวน์ของไวรัสโควิดทั่วโลกเนี่ยครับ โดยในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาหรือว่าหกเดือนหลังของปีนี้ จะลดกำลังการผลิตเป็น แปด ล้านบาร์เรลต่อวันแทนและในเดือนมกราคมถึงเมษาปีหน้าหรือว่าสี่เดือนของปีหน้านี่นะครับสี่เดือนแรกเนี่ยจะลดการผลิตเป็นหกล้านบาร์เรลต่อวันแทนนะครับเรียกได้ว่าการปรับเป็นขั้นบันไดเนี่ยก็จะมีการมอนิเตอร์เรื่อยๆนะครับทางกลุ่ม โอเปก ก็จะประชุมกันอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อติดตามสถานการณ์ไวรัสโควิดแล้วก็ปรับการผลิตตามกับความต้องการใช้ที่เปลี่ยนไปครับ
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยคุยกับคุณกิตพลมาตลอดว่าสถานการณ์น้ำมันตอนนี้คือเราต้องจับตาทั้งฝั่งของ supply แล้วก็ฝั่งของ demand ด้วย
ครับ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าการที่เขาปรับลดกำลังการผลิตลง มันก็ไม่สามารถที่จะที่จะไปชดเชยกับความต้องการใช้ที่มันก็ก็ก็ยิ่งหายไปด้วยถูกไหมคะ
ใช่แล้วครับ ถ้าเรามองดู การใช้น้ำมันที่หายไปที่เราคุยกับคุณสิงห์นามาเรื่อยๆเนี่ยที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนนี้เลยนะครับ เดือนเมษายนเนี่ย
ค่ะ
การลดเพียง สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ปริมาณ
อืม
demand และ supply ในตลาดเนี่ยกลับมา balance กันอีกครั้งนะครับ แต่มันก็จะช่วยบรรเทาการล้นของตลาดในระยะสั้นได้นะครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ โอเปก ต้องการในระยะสั้น
อื
อันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เราจะพยายามทำ
ม
flatten the curve ของการติด เชื้อโรคโควิดนะครับ
ค่ะ
การที่เราทำ social distancing เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะพยายามหยุดไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากจะชะลอเวลาในการติดเชื้อให้มันยืดออกไปเรื่อยๆ ทำให้ภาระของหมอและโรงพยาบาลเนี่ยไม่ overload จนเกินไปในระยะสั้นใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกับการลดการผลิตครั้งนี้นะครับ
อ
การหากเราไม่มีการลดเลยเนี่ยนะครับ
ื ม
น้ำมันเนี่ยจะท่วมตลาดเรานะครับ โลกเราจะไม่มีถังเก็บน้ำมันเหลือแล้ว พอไม่มีถังเก็บน้ำมันเหลือแล้วเนี่ยราคาจะยิ่งต้องลดต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีใครเข้ามาซื้อใช่ไหมครับ แต่การที่กลุ่ม
ค่ะ
โอเปก มาช่วยลดบางส่วนไปได้เนี่ยจะช่วยบรรเทาแรงกดดันของ capacity ถังน้ำมันที่ยังเหลืออยู่บนโลกนี้ทำให้ไม่ล้นเกินไปทำให้ราคาเนี่ยอย่างน้อยยังรักษาระดับได้อยู่ และทาง โอเปก ก็ยังขายได้ในราคาที่ค่อนข้าง ไม่ต่ำเกินไปครับ
อืม โอ้ ก็ทำให้เราเข้าใจภาพมากขึ้นนะคะเปรียบเทียบให้เห็นชัดมากเลย
ใช่แล้วครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามถัดมากำลังจะมีการประชุม
ครับ
จี ยี่สิบ ด้วย รอบนี้เราต้องจับตาอะไรไหมคะ
ครับ
มันจะมีไฮไลท์อะไรอีกไหมคะ
โอ้แน่นอนครับ ต้องบอกว่าการประชุม จี ยี่สิบ คืนนี้นี่อาจจะสำคัญพอๆกับการประชุม โอเปก เมื่อวาน เพราะว่าข้อสรุปเมื่อคืนนี้นะครับ ทาง โอเปก ให้ไว้ว่าจะลดกำลังการผลิตเนี่ยบน สอง condition นะครับ condition แรกคืออยากจะให้กลุ่ม
ค่ะ
จี ยี่สิบ เนี่ยมาร่วมลดกำลังผลิตกันอีก ห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน
อื
ซึ่งในกลุ่ม จียี่สิบ
ม
เนี่ยก็ยังมีประเทศอย่างสหรัฐ แคนาดา แล้วก็บราซิลนะครับ ที่เป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งและสี่และหกของโลกตามลำดับเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าเขาจะให้ความร่วมมือในการลดกำลังการผลิตหรือเปล่า และมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งอย่างครับคุณสุนีนาถครับ เมื่อเช้านี้ทางเม็กซิโกนะครับ ซึ่งทาง ซึ่งเป็นพันธมิตรกับ โอเปก เนี่ย โอเปก มาบอกว่าอยากให้ลดกำลังการผลิตที่ สี่แสน บาร์เรลต่อวัน แต่กลุ่มเม็กซิโกเนี่ยกลับปฏิเสธนะครับ บอกว่าผมจะลดแค่ หนึ่งแสน ซึ่งทางกลุ่ม โอเปก ก็ไม่พอใจอย่างยิ่ง แล้วก็ยื่นคำขาดว่าถ้าเม็กซิโกเนี่ยไม่ลดกำลังการผลิตตามที่เสนอที่ สี่แสน เนี่ย ข้อตกลงเมื่อคืนนี้ก็อาจจะโมฆะไปนะครับ ซึ่งต้องติดตามการประชุม จี ยี่สิบ อย่างยิ่ง เพราะเม็กซิโกก็อยู่ในหนึ่งในสมาชิกด้วย ดูว่าเม็กซิโกจะยอมมาลดกำลังการผลิตที่ สี่แสน บาร์เรลตามข้อตกลงของ โอเปก หรือเปล่า เราโชคดีมากที่วันนี้ตลาดน้ำมันปิดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เกิด
ค่ะ
ถ้าวันนี้ตลาดน้ำมันปิดเพราะว่าเป็นวันหยุดอีสเตอร์นะครับ ถ้าเกิดตลาดเปิดอยู่เนี่ยเราเชื่อว่าตลาดน้ำมันจะโดนเทขายลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยซ้ำนะครับ
อา
วันนี้
อื้อฮือ
ครับ
แต่ถ้าเปิดกลับมาเนี่ยในสัปดาห์หน้าก็มีแนวโน้มที่เราจะเห็นราคาน้ำมันผันผวนอีกไหมคะ ประเมินสถานการณ์ในช่วงสั้นๆนี้ไว้ยังไงคะแนวโน้มราคาน้ำมัน
ครับขึ้นอยู่กับการประชุม จี ยี่สิบ คืนนี้นะครับที่จะเริ่มเวลาหนึ่งทุ่มเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทางเม็กซิโกยอมตกลงที่จะลดกำลังการผลิตที่ สี่แสน หรือว่าอย่างน้อย สามแสน ตามที่ โอเปก อาจจะ counter offer ไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางสหรัฐแคนาดาและบราซิลเนี่ยยอมร่วมที่จะลดกำลังการผลิตที่ ห้า ล้านด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็รักษาระดับที่เหนือ สามสิบ เหรียญได้สำหรับ เบรนท์ นะครับ
อืม
แต่ต่อให้ทาง จี ยี่สิบ เนี่ยไม่ลดกำลังการผลิตก็ตามเนี่ยถ้ากลุ่ม โอเปก ยังตัดสินใจที่จะลดอยู่ที่ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงสั้นเนี่ยผมเชื่อว่าราคาน้ำมันที่เราเห็น bottom หรือ low ไปที่ ยี่สิบสาม เหรียญของ เบรนท์ เนี่ยก็จะเป็น bottom แล้วในระยะสั้นถ้าไวรัสโควิดไม่ระบาดไปมากกว่านี้ครับ
อืมมีคำถามในแง่มุมของนักลงทุนในหุ้นถามเข้ามาเหมือนกันนะคุณกิตพลว่าพอสถานการณ์น้ำมันมันผันผวนแบบนี้ภาพรวมเนี่ยหุ้นพลังงานหรือหุ้นน้ำมันทั่วโลกมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับอย่างที่ได้เรียนไปคือ ตลาดน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับสอง factor ที่คุณสีน่าบอกครับด้าน demand ที่มาจากไวรัสโควิดกับด้าน
ค่ะ
supply นะครับตอนนี้ด้าน
อืม
supply ผมว่าค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับในระยะหนึ่งในการที่เขามารวมตัวกันขนาดนี้เพราะฉะนั้นคือผมมองว่า หุ้นน้ำมันหรือว่าราคาน้ำมันน่าจะ bottom ไปแล้วในช่วงที่เราเห็น low ที่ ยี่สิบสาม เหรียญของ เบรนท์ นะครับ
ค่ะ
ถ้าทางไวรัสโควิดไม่ระบาดไปมากกว่านี้นะครับ
อืม
เพราะผมเชื่อผมยังเชื่ออยู่ว่าทางกลุ่มผู้ผลิตเนี่ยเขาคงไม่ไม่ถอนตัวออกมาจากข้อตกลง สิบ ล้านนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเขาถอนตัวออกมาก็แน่นอนครับราคาเนี่ยอาจจะไปทำ bottom ใหม่ได้ทีหนึ่ง
อืมซึ่งมันก็ต้องคุยกันแบบอัปเดตกันตลอดนะคะช่วงนี้
ใช่แล้วครับอืม
น่าจะเป็นช่วงที่เราต้องยกหูหาคุณกิตพลบ่อยหน่อยยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ได้เสมอเลยครับผมคุณสินนาถครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณผู้ชมคะหลายประเด็นหลายปัจจัยเหลือเกินเราก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาจะได้ยินคำว่าไม่มีถังใส่น้ำมันทั่วโลกเออมันเกิดอะไรขึ้นมันกลายเป็นว่ามีปริมาณน้ำมันออกสู่ตลาดแบบล้นหลามมากถล่มทลายแต่ความต้องการใช้ตามไม่ทันเศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในภาวะที่ส่งสัญญาณวิกฤตหรือว่าชะลอตัวนะคะแล้วการประชุมโอเปกคุณกิตพลก็เล่าให้เราฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีการปรับลดกำลังการผลิตจริงแต่เป็นการปรับลดแบบขั้นบันไดซึ่งมันก็ไม่ได้ไปชดเชยกับกำลังหรือความต้องการใช้ที่มันหายไปในปริมาณที่เยอะมากคืนนี้ต้องจับตาดูการประชุม จี ยี่สิบ ด้วยเพราะก็มีการลิงก์กันมีความเกี่ยวข้องกันนะคะมีหลายปาร์ตี้เข้ามาเกี่ยวเต็มไปหมดเลยสำหรับสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งแน่นอนนะคะว่าในบ้านเราในแง่ของประโยชน์ของผู้ใช้น้ำมันเรื่องใกล้ตัวสุดเนี่ยเราอาจจะได้ใช้ราคาน้ำมันที่ถูกลงแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงภาพรวมของคนที่มีหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ต้องเกาะติดสถานการณ์กันให้ดีๆนะคะเพราะว่ามันผันผวนทั้งในระยะสั้นแล้วก็อาจจะส่งผลต่อความสามารถในการทำกำไรของบริษัทที่เป็นบริษัทน้ำมันในระยะยาวด้วยนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของรายการในวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆค่ะปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะแพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่วันไม่ใช่วันพรุ่งนี้สิคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตลาดยังคงเปิดทำการนะคะเราไม่ได้อยู่สงกรานต์กันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ